ไม่มีใครรู้ว่าทอง หมาจรจัดในตลาดสด ไม่ใช่แค่หมาธรรมดา มันเห็นสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็น วิญญาณเร่ร่อน ทองมักจะเงียบขรึม ไม่เคยเห่าพร่ำเพรื่อ แต่เช้านี้ที่แผงพระเครื่องเก่าๆท้ายตลาด ทองกลับคำรามต่ำๆ ก่อนจะเห่ารัวอย่างบ้าคลั่ง จ้องเขม็งไปที่ใต้แผงอย่างไม่ลดละ พ่อค้าแม่ค้าแตกตื่น ไม่เคยเห็นทองเป็นแบบนี้มาก่อน ความตื่นตระหนกแผ่ซ่านไปทั่ว เสียงเห่าของมันรุนแรงขึ้น เหมือนกำลังเตือนภัยบางอย่าง เจ้าของแผงพยายามไล่ แต่ทองก็ไม่ยอมถอย มันยืนกรานอย่างดื้อรั้น พร้อมส่งเสียงขู่ฟอๆอย่างที่ไม่เคยทำ ทันใดนั้น แสงสีทองเรืองรองก็พวยพุ่งออกมาจากใต้โต๊ะเก่าๆนั้น ส่องสว่างไปทั่วบริเวณ เผยให้เห็นสร้อยคอหินโบราณที่ฝังอยู่ลึกใต้ไม้ผุๆ มันไม่ใช่แค่สร้อยธรรมดา แต่มันคือสิ่งเชื่อมโยงวิญญาณผู้พิทักษ์โบราณที่หลับไหล และทองมันคือผู้พิทักษ์ที่ถูกส่งมา ตลาดทั้งตลาดเงียบกริบ ทุกคนมองทองด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป หมาจรจัดผู้เงียบขรึมได้เปิดเผยความลับอันยิ่งใหญ่ มันไม่ใช่แค่หมา แต่เป็นแสงสว่างที่คอยคุ้มครองตลาดแห่งนี้จากสิ่งชั่วร้าย